To look for your mermaid hair, and I ain't your nanny dear. Just here for a people cheer. To look for your mermaid hair, and I ain't your nanny dear. Just here for one, just here for one. You gotta get me.
ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะเบสเบสนะครับผมกับเว็บแอดอาชา วี พี เว็บพนันออนไลน์แบบหนึ่งที่รองรับ ทุกระบบธนาคารและ True Wallet ฝากถอนระบบ auto ไม่มีขั้นต่ำทุนน้อยทุนเยอะเล่นได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะ สิบ บาท หนึ่ง บาทก็สามารถฝากถอนได้ที่แอดอาชา วี พี การันตีความรวดเร็ว ระบบ auto และ True Wallet นะครับผม สมาชิกนะครับผมการสมัครสมาชิกนั้นง่ายแสนง่ายเพียงแค่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับผมและหมายเลขบัญชีเท่านั้นเองนะครับผมสมัครสมาชิกรับโบนัสไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ฝาก ห้าสิบ บาทนะหมุนกองล้อหนึ่งครั้งต่อวันนะผมมูลค่าสูงสุดทองคำถึงหนึ่งบาทเลยนะผมคืนยอดเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกค่ายทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะดีๆแบบนี้ไม่รู้หาที่ไหนนะเว็บเดียวครบทุกค่ายกีฬาคาสิโนหวยสล็อตเกมไพ่ยิงปลาหากมีปัญหาติดต่อแอดมินได้เลยนะผมชวนเพื่อนรับไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะนะเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าระบบเครื่องเล่นนะผมภาพและเสียงน่าจะคมชัดแค่ไหนนะครับนี่เข้ามาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะผมจะมียูฟเบตโปรโมชั่นบทความผลบอลสดก็มีนะก็เรียงมาเลยนะพลังฮิตกีฬาคาสิโนสล็อต ไอ ที พี สล็อตไพ่ยิงปลาหวยอีสปอร์ต ผมขอเข้านี้แล้วกันสล็อตแล้วกันวันนี้ขอพาพี่น้องนะครับผมสายสล็อตเราไปดูกันที่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมนะค่ายยักษ์ใหญ่ที่หลายๆคนอาจจะรู้จักและหลายๆเกมที่คุณอาจจะชื่นชอบวันนี้นะถ้าชื่นชอบไปกดไลค์กดแชร์นะพาเพื่อนมาสมัครแชร์ลิงก์กันไปเลยรับไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่เป็นไงดีๆแบบนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะผมไปกันที่เกมไหนกันดีนะผม นี่แล้วกันนะเกมนี้หน้าตาแปลกๆดีนะ นี่เป็น Hot New Game นะครับผมเกมมาใหม่ของค่ายโจ๊กเกอร์เกมนะครับ นี่ เขาจะมีบอกมาเลยนะ Hot New อะไรอย่างนี้นะผมจะมีบอกเลย ที่ร้อนแรงทุกวันนี้นะ hot นะครับ บางครั้งระบบอาจจะช้านิดนึงนะครับผมเนื่องจากมีผู้เล่นเป็นจำนวนมากนะนี่นะครับผมเป็นเกม อ่านี่นะครับ นี่ ดูสีดูภาพเป็นไงชัดไหมคมเป๊ะนะครับ โอ้โห เข้าไปดูเสียงเสียงเขาจะเล้ามากๆเลยนะเสียงที่ให้บรรยากาศมันจริงนะเกมผีฮาโลวีนนี่กับเสียงแบบหืมขนลุกนะครับผมเกมแบบว่าแดนๆหน่อยก็ตืดตืดตืดเลยนะครับผมสำหรับเว็บแอดอาชา วี พี นะครับ อ่า ดูโบนัสครับผม เข้าไปเข้าไป ถึงเข้าไปโอ้โห นี่ครับผมเข้ามากด play นะครับนี่จะมีรายละเอียดต่างๆนะผมสามารถที่บอกเรานะผมนี่นี่นี่ดูนี่นั่นนะครับ ว่าเข้ายังไงเล่นยังไงนะครับผมไปกันเลยนะครับ อือหือ โอ้ เอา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 โบนัสเข้าแล้วมั้ง อย่าบอกนะ อือหือ แต่วันนะครับผมแต่วัน เข้ากันแต่วันไปเลยนะครับผม อ่า อืม เข้ากันแต่วันๆไปเลยนะ สำหรับทุนน้อยทุนเยอะไม่สำคัญนะร้อยเดียวเสียวทั้งคืนก็ได้นะผมนี่ สองบาท มาดูเสียงไหมระทึกใจเหลือเกินดูเสียง สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมพร้อมเสียงนะผมบอกได้เลยว่าเว็บนี้เป็นอีกหนึ่งโจทย์นะครับที่ตอบโจทย์เรื่อง เกมและเสียงได้นะ เสียงเราอ้าวมาแล้วมาแล้วไป อือหือ เป็นไงเป็นไงโอ้โห เข้าแค่สามตัวเองนะ ไป อือหือ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอือ อืม อ่าจะเข้าจะเข้านะ หนึ่งเข้าไป ครับมีเข้าเรื่อยๆนะผมนะ ตรงนี้เราเห็นนะเข้าเรื่อยๆนะสำหรับแอดอาชาวีพีนะ เข้าเล็กเข้าน้อยเข้าปานกลางมีหมดนะครับผม อ่า ปึ๊บปึ๊บ เอาเอา อืม ไม่ได้อะไรสองไม่เข้านะครับ อ่า เอาเอาเอา เอาไหม ไปเอาเอา อ่า นี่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 อืม ภาพสีเสียงเนี่ยเขาชัดเจนจริงนะ นี่ อืม คำบรรยายนะภาพสีเสียงผมบอกเลย เอาเข้าเข้าแล้วมั้ง อือหือ อืมน่าเข้าจริงๆนะ อ่า ขาดตัวเดียวแล้วผมเอาไง อืม อืมสาดเข้าไป อ่า เสียงช่างเราอุ้ยอุ้ยเสียดายช่องแรกไม่เข้า อืมช่องแรกเข้าเป็นเรื่องแล้ว ก็ยังกึ่งๆนะกึ่งๆอยู่กึ่งๆอยู่ ผมก็มีหลักการนะครับผมในการเพิ่มเบสเพิ่มอะไรเพิ่มเงินขึ้นลดเงินลงนะผมวันนี้เรามาให้ดูสดๆนะผมได้คือได้เสียคือเสียไปเลยนะครับผมนี่นี่นี่เข้าไป อืม big win แล้วนะครับนี่เข้ามาแล้ว big win นะครับ เข้าแค่สามตัวเองนะ เอาโอ้โหท้ายไปเลย อือหือ อือหือ มาแล้วมาแล้วนะครับ ไป โอ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไงมา วันนี้โบนัสมีลุ้นบ้างเลยนะ โอ้ย โอ้ยเสียดายนะดูช่องลายแรกไม่เข้าเนาะ อืม อ่า อือ เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาไม่น่าพลาดแล้วงี้ เอา big win ไปเลยนะหัวท้ายไปทีนะผม อืมเท่าไหร่เอ่ย ร้อยห้าสิบครับเนี่ย จะเข้าเข้ากันง่ายๆนะครับ อ่าชัดเจนจริง เป็นไงเป็นไงเป็นไง เอาเอาโอ้ยเสียดาย อือ อืม เข้าเข้าง่ายๆนะครับ อืม เนี่ยประสบความสำเร็จนะก็ได้ big win ไปบ้างนะครับ มีทอนกลับตลอดนะสำหรับแอดอาชา วี พี นะผม อืม อืม มาแล้วมาแล้วนะครับ ตัวนี้หมุนที่ไรได้ใช้ทุกที ไปดูดิว่าจะอะไรจะเข้านะครับ อืมสี่สิบห้าบาทนะสามตัวเองนะ เข้าแค่สามตัวเอง อืม นี่ครับผม big win อีกแล้วนะผมหกสิบนะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะต่อมาเรื่อยๆนะครับ อืม อ่า เอาเป็นไงเป็นไง นะครับผมดูต่อนะครับ อืม อือหือ หมดเวลาเขาเขาเข้าง่ายๆนะสำหรับเด็กอ่า มีอะไรไหมมีอะไรนิ่งสนิทนะครับ อ่า เอาเอาวิเสียดายหมดเข้า อืม หุ่นที่ไรได้ไซส์ทุกทีนะตัวนี้ บิ๊กวินไหม อ่าไม่มี อืม อ่า อืม เอา เสียงช่างเล้าจริงๆนะบอกได้เลยนะ อ้าว big win อีกแล้วนะครับ อืม มาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆนะ big win นะ เอา เอามาเรื่อยๆนะครับผม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ อืม ไม่เข้าสักทีเงินนะ พอมีรางวัลอื่นมาทดแทนนะผมมี big win นู่นนี่นั่นมานะครับ เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไงเอาเข้าจนได้ไหมครับเนี่ย อืม อ่า อันนี้ก็กลางๆนะผม ว่าไม่ได้ไม่เสียกำลังดีนะ อือหือขาดไม้หนึ่ง เป็นไงเป็นไงเป็นไงเข้าไหมไม่ไม่เข้าครับ อืม อุ้ย อ่า เอา เอาเข้าเข้าต่อเนื่องตลอดนะครับ โอ้โห ชัดเจนนะชัดเจนนะครับ ก็วันนี้สายเบสเบสผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าไม่เข้าให้เปลี่ยนเกมนะครับผม ก็เกมนี้ก็ถามว่าโอเคนะครับผม ว่าเขาบอกเลยว่าระบบการฝากถอนนี่คือไวจริงๆนะ วันนี้ผม นี่นะพลิกวินไปอีกทีก่อนจะจากแล้วกันนะครับ ฝ่านะผม ก่อนจะจาก ตอนนี้ผมเบสเบสนะคงต้องขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี่สวัสดีครับ นี่อ่ะซ้ำเข้าไปอีกทีนะบิ๊กวินนะครับผม ลงท้ายกันไปก่อนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ